ธุรกิจที่ทุกคนร่วมกันดำเนินกิจการ ธุรกิจที่ใครๆ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ ธุรกิจสหกรณ์
การประกอบธุรกิจ เป็นการดำเนินกิจกรรมใด ๆ ก็ตาม ที่ก่อให้เกิดผลผลิตหรือตัวสินค้า หรือก่อให้เกิดการบริการ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการเกษตร การอุตสาหกรรม การพาณิชย์ หรืออื่น ๆ เพื่อมุ่งหวังให้เกิดผลกำไรจากการดำเนินกิจกรรม มีการดำเนินการได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งบุคคลธรรมดาคนเดียวเป็นเจ้าของกิจการ หรือการรวมตัวกันกับบุคคลอื่น ๆ เป็นกลุ่มคณะ จัดตั้งขึ้นเพื่อรวมทุนและก่อตั้งกิจการรวมทั้งดำเนินกิจกรรมด้วยกัน แล้วจดทะเบียนจัดตั้งเป็นนิติบุคคล ซึ่งเป็นบุคคลที่กฎหมายสมมติขึ้นเพื่อให้มีความสามารถ มีสิทธิ หน้าที่ และความรับผิดชอบได้ตามกฎหมายเหมือนกับบุคคลธรรมดา ซึ่งการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนั้นก็ยังแบ่งได้อีกหลากหลายรูปแบบ สำหรับการรวมกลุ่มกันดำเนินธุรกิจในรูปแบบสหกรณ์ สมาชิกจะร่วมกันจัดตั้งขึ้นด้วยการลงหุ้นร่วมกัน จัดการร่วมกันในการผลิต การจำหน่ายสินค้า หรือบริการตามความต้องการหรือผลประโยชน์อย่างเดียวกันของบรรดาสมาชิก สมาชิกแต่ละคนมีสิทธิ์ออกเสียงได้หนึ่งเสียงในการบริหารสหกรณ์ โดยไม่ขึ้นกับจำนวนหุ้นที่ถืออยู่ และได้จดทะเบียนตามกฎหมายเป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นคณะบุคคลซึ่งร่วมกันดำเนินกิจการเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม โดยช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นการดำเนินธุรกิจแบบเฉพาะกลุ่ม และมีความแตกต่างจากธุรกิจอื่นในหลาย ๆ ด้าน เนื่องจากการรวมตัวของกลุ่มบุคคลในรูปแบบสหกรณ์นั้น เริ่มต้นจากปัญหาของบุคคลที่เกิดขึ้นในลักษณะอย่างเดียวกัน รวมกลุ่มกันเพื่อมุ่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นผ่านการดำเนินธุรกิจ โดยให้บริการแก่สมาชิกเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้ทำการค้าที่แสวงผลประโยชน์กับบุคคลทั่วไป หรือบุคคลภายนอก โดยการรวมกลุ่มบุคคลในแรกเริ่มจัดตั้งของสหกรณ์ มักเป็นการรวมกลุ่มของผู้มีกำลังทรัพย์น้อย เน้นจำนวนคนในการเข้ามาเป็นสมาชิกสร้างองค์กร เพื่อร่วมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สร้างให้เกิดความเข้มแข็ง ซึ่งในการเข้าเป็นเจ้าของสหกรณ์ร่วมกันของกลุ่มบุคคลนั้น ก็เปิดกว้างให้กับบุคคลทุกเพศ ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ทุกอาชีพ ตามประเภทของแต่ละสหกรณ์ ที่จะถูกกำหนดกลุ่มบุคคลที่จะร่วมดำเนินธุรกิจ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาสหกรณ์ อีกทั้ง ราคาหุ้นของสหกรณ์มีราคาค่อนข้างต่ำและคงที่ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้ หากมีคุณสมบัติเป็นไปตามข้อบังคับของสหกรณ์แต่ละแห่ง ที่จะถูกกำหนดตามลักษณะของการประกอบอาชีพ หรือพื้นที่ทำมาหากิน ทั้งนี้ ในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ถือหลักการรวมคนเป็นสำคัญ จึงเคารพต่อสิทธิของบุคคลในการออกเสียงลงคะแนน หรือลงมติ เหมือนกันทุกคน ไม่ว่าจะมีเงินมาลงทุนถือหุ้นกับสหกรณ์มากน้อยเพียงใดก็ตาม ก็จะมีสิทธิ์ออกเสียงได้เพียงคนละหนึ่งเสียงเท่านั้น และสมาชิกต้องมาใช้สิทธิ์ออกเสียงด้วยตนเอง จะมอบให้บุคคลอื่นมาออกเสียงแทนไม่ได้ ดังนั้น อำนาจในสหกรณ์จึงตกอยู่กับเสียงข้างมากของสมาชิก การประชุมทุกครั้งทุกคนจึงมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน และเมื่อสหกรณ์ดำเนินธุรกิจแล้วเกิดส่วนต่างระหว่างรายได้กับค่าใช้จ่าย ซึ่งถือเป็นกำไรของการดำเนินธุรกิจ การจัดสรรกำไรส่วนหนึ่งจะแบ่งตามปริมาณธุรกิจ ที่สมาชิกมาใช้บริการกับสหกรณ์ และสัดส่วนของหุ้น ที่สมาชิกถือตามจำนวน และอาจจะถูกเก็บไว้เป็นทุนสะสม เพื่อประโยชน์ในอนาคตให้แก่สมาชิกและสหกรณ์ ดังนั้น ผู้ที่เป็นเจ้าของ ผู้บริหาร และลูกค้าของสหกรณ์ นั่นคือสมาชิกสหกรณ์ ทุนกิจสหกรณ์ จึงดำเนินการโดยการให้บริการเพื่อให้สมาชิกเกิดความพึงพอใจ และเป็นไปตามความต้องการของสมาชิก โดยมีหน่วยงานของรัฐคอยเป็นพี่เลี้ยงให้การแนะนำส่งเสริม พัฒนา และกำกับดูแลกิจการของสหกรณ์ ให้เป็นไปอย่างอิสระ ภายใต้กรอบกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับที่ถูกกำหนดขึ้น เพื่อให้การบริหารงานของสหกรณ์ประสบผลสำเร็จอันจะเป็นประโยชน์ต่อมวลสมาชิก และบรรลุวัตถุประสงค์ในการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป
เรารักสหกรณ์เย้